ตอนที่ 131 หลี่จูซินผู้ทรงพลัง ฟาดฟันทะลวงเดี่ยวถูกคิดค้นขึ้นมาโดยหวังชง วิธีการโคจรพลังลมปราณเส้นเอ็นที่จำเป็นสำหรับการส่งผ่านพลังหรือจุดประสงค์สำหรับเพลงดาบนี้ หวังชงมีทุกอย่างพร้อมแล้วในการฝึกฝน หวังชงหลับตาลงพร้อมกับเริ่มกำหนดจิตในการเปิดเส้นเอ็นภายในร่างกายเพื่อใช้สำหรับส่งผ่านพลังลมปราณ การเปิดเส้นเอ็นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันไม่มีปัญหาใดๆสำหรับหวังชงที่มีประสบการณ์ในด้านนี้อยู่ก่อนแล้วหากเป็นคนอื่นๆพวกเขาอาจจะต้องลองกว่า100ครั้งหรือพันครั้งก่อนที่จะเปิดเส้นเอ็นที่ถูกต้องได้ มากสุดที่หวังชงอาจจะผิดพลาดมันก็ไม่เกินไปกว่า 2-3 ครั้งเท่านั้น แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่การเริ่มฝึกเคล็ดวิชาใหม่ก็ยังเป็นเรื่องยากมากอยู่ดี ฟุบเสียงครวญครางดังออกมาจากลำคอของหวังชงเล็กน้อยก่อนที่เขาจะเข้าสู่สภาวะกึ่งหลับเพื่อฝึกฝน นายน้อยกลายเป็นคนคลั่งวรยุทธ์ไปแล้วหากว่านายท่านได้เห็นสิ่งนี้ท่านจะต้องประหลาดใจมากแน่ๆเมืองหลงรู้สึกประหลาดใจกับความพยายามของหวังชงมากจนอดชื่นชมออกมาไม่ ได้ในที่สุดเขาก็เบือนหน้าออกไปทางอื่นเพื่อเฝ้าระวังอันตรายจากศัตรูที่อาจจะปรากฏตัวออกมายอดเขากลับสู่ความเงียบสงบหลังจากผ่านระยะเวลาไปช่วงหนึ่งร่างกายของหวังชงก็สั่นสะท้านขึ้นมาเขาเปิดเส้นเอ็นสำหรับเพลงดาบฟาดฟันทะลวงเดี่ยวได้เกือบหมดแล้วแต่ในขณะที่เขากำลังเปิดเส้นเอ็นตำแหน่งสุดท้ายอยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียงตะโกนดังขึ้นมาอย่างกระทันหัน มีคนมาที่นี่หวังชงลืมตาขึ้นพร้อมกับมองลงไปที่เชิงเขาเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนว่าผู้มาเยือนจะอยู่ห่างจากเขาไม่ไกลนัก จากนั้นโพรงหญ้าสีเขียวก็มีเสียงที่หวังชงคุ้นเคยดังขึ้น ที่แท้ก็เสินไห่นี่เองหวังชงยิ้มบางๆเสินไห่ลงจากเขาไปเพียงคนเดียวแต่เขาไม่ได้กลับมาเพียงคนเดียวแต่อย่างใดเขายังได้พาข้ารับใช้บางส่วนที่ถืออุปกรณ์หลายอย่างในมือมาจากตำหนักตระกูลหวังพร้อมกับเขาดูเหมือนว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อเตรียมสร้างค่ายฝึกของหวังชงขึ้นก็ว่าได้ นายน้อยข้าจัดการเรื่องซื้อหุบเขานี้แล้วที่นี่เป็นของเราแล้ว นอกจากนี้ข้ายังพาคนงานบางส่วนมาที่นี่ด้วยเราสามารถสร้างที่พักได้ 2-3 หลังในบริเวณใกล้ๆนี้ เสินไห่ตะโกนขึ้นมาขณะที่เขาและคนอื่นๆยังปีนป่ายขึ้นมาตามสันเขา ฮ่าฮ่าลำบากเจ้าแล้วหวังชงยิ้มเบาๆนอกจากเครื่องมือหลายอย่างแล้วเขายังมองเห็นเสบียงอาหารอีกหลายอย่างด้วยเช่นกัน หืมเมื่อเสินไห่เข้ามาใกล้หวังชงเขาก็ต้องประหลาดใจทันที นายน้อยท่านดูแตกต่างไปจากก่อนหน้านี้หรือเปล่าใช่แล้วหวังชงหัวเราะออกมาเบาๆขณะที่เสินไห่ลงไปจากเขาหวังชงมีพลังเพียงขั้นก่อเกิดลมปราณระดับ6แต่ตอนนี้พลังบ่มเพาะของเขาได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับและร่างกายของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกันขณะที่เขากำลังจะบอกเรื่องนี้กับเสินไห่จู่ๆใบหน้าของหวังชงก็บิดเบี้ยวไปอย่างกระทันหันเมื่อเขาสัมผัสได้ถึงอันตรายเข้ามาในหัวใจของเขา ระวังเสียงตวาดลั่นของหวังชงดังขึ้นราวกับสายฟ้าฟาดทันทีนั้นทุกคนก็เห็นความเคลื่อนไหวจากทางขวามือของเสินไห่ ในเวลานั้นเสินไห่และเมืองหลงก็สังเกตเห็นความผิดปกติใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นักฆ่าหญิงคนนั้นนายน้อยระวังตัวด้วยทั้งสองคนตกตะลึงมากพวกเขาไม่คิดว่านักฆ่าหญิงจะตามพวกเขามาจนถึงที่นี่ใบหน้าของเสินไห่เผยให้เห็นถึงความสำนึกละอายออกมา ไม่ว่าเขาจะระวังตัวมากเพียงใดก็ตามเขาก็ไม่พบความผิดปกติใดๆในก่อนหน้านี้นั่นหมายความว่านักฆ่าหญิงคนนี้ได้ติดตามเขามาตั้งแต่ต้นแล้ว แต่ทว่าในช่วงที่ผ่านมาเขากลับไม่รู้ตัวแม้แต่นิดเดียว ปกป้องนายน้อยเสินไห่เมืองหลงพร้อมกับองครักษ์คนอื่นๆที่เพิ่งมาถึงตะโกนขึ้นหากไม่ใช่เพราะความปลอดภัยของหวังชงพวกเขาคงกระโจนเข้าหานักฆ่าหญิงไปแล้วแน่นอน อันตรายหลบไปไม่มีใครรับมือนางได้หวังชงตะโกนขึ้นด้วยความกังวล หากว่าอาลัวโนดันและอาลัวเจียอยู่ที่นี่พวกเขาก็ยังพอจะรับมือกับนางได้แต่ไม่มีทางเลยที่เหล่าองครักษ์เหล่านี้จะจัดการกับนางได้ด้วยตัวของพวกเขาเอง อย่างน้อยเจ้าก็ยังรู้ตัว เสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากป่าแม้ว่ามันจะเป็นเสียงที่ฟังดูเรียบๆแต่สำหรับหวังชงมันกลับดูเหมือนเสียงกระซิบจากมัจจุราชก็ว่าได้ใบไม้สั่นไหวไปมาพร้อมกับเงาดำทะยานออกมาจากป่าด้านขวาการเคลื่อนไหวของนางรวดเร็วและซับซ้อนราวกับวิญญาณร้ายอีกทั้งฝีเท้าของนางยังทำให้ยากที่จะบอกได้ว่านางจะจู่โจมเข้ามาจากทิศทางใด หวังชงคิดไม่ผิดเขาเชื่อว่าพื้นที่ของป่าจะเอื้อประโยชน์ให้กับนางท่าก้าวเงาพรายของนางในเวลานี้คาดเดาทิศทางได้ยากกว่าบนพื้นราบมาก พลักพลักพลักพริบตานั้นองครักษ์3คนที่ติดตามเสินไห่มาก็ถูกอัดจนกระเด็นออกไปในพริบตาไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะหยุดนางเอาไว้ได้ ปุ๊บเพียงแค่การเบี่ยงตัวเล็กน้อยของนางมันก็ทำให้นางหลบการโจมตีของเสินไห่และเมืองหลงไปได้และสามารถพุ่งตรงเข้าหาหวังชงได้อย่างง่ายดาย ตั้งแต่ต้นจนมาถึงตอนนี้มันเพิ่งผ่านไปไม่ถึงชั่วอึดใจเดียวเท่านั้นหวังชงสัมผัสได้ถึงความตายที่คืบคลานเข้ามาใกล้ ควับทันใดนั้นหวังชงก็ได้ใช้เพลงดาบฟาดฟันทะลวงเดี่ยวออกมาอย่างไม่ลังเลแต่แทนที่เขาจะใช้มันเข้าใส่นักฆ่าหญิงจากหมู่เกาะตะวันออกเขากลับใช้มันเพื่อหลบหนีออกไป หวังชงรู้ดีว่านักฆ่าหญิงคนนี้เป็นผู้ฝึกยุทธขั้นนักรบแท้จริงแม้ว่าพวกเขาจะร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับนางสุดท้ายก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของพวกเขาเท่านั้น หลี่จูซินท่านจะยืนดูอยู่เฉยๆงั้นหรือ เมื่อสัมผัสได้ถึงคมดาบที่ถูกแทงเข้ามาจากด้านหลังหวังชงก็ตะโกนขึ้นมาอย่างสุดเสียงทันที ราวกับเป็นการตอบรับเสียงของหวังชงเสียงลึกลับดังขึ้นมาจากป่า แม่นางเจ้าควรหยุดแค่นี้คลื่นพลังจู่โจมกวาดออกมาห่างจากด้านหลังของหวังชงเพียงเล็กน้อยคลื่นพลังแผ่ขยายด้วยความรุนแรงจนต้นไม้ที่อยู่รอบๆเอนล้มไปตามคลื่นพลังพริบตานั้นดาบเล่มหนึ่งก็ปักลงบนพื้นที่ปลายเท้าของนักฆ่าหญิงก่อนที่นางจะกระเด็นออกไปด้วยคลื่นกระแทกไกลกว่า10 จาง หลี่จูซิน เสินไห่และเมืองหลงรู้สึกตกตะลึงทันทีเมื่อเห็นคนปรากฏตัวออกมาด้านหลังของหวังชงคนผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากชายวัยกลางคนสวมชุดคลุมสีเทาที่หวังชงจ้างวานมาจากตำหนักสี่สมุทรด้วยเงิน 5,000 ตำลึงทอง ค่าจ้างของเขาแพงจนน่าขันอีกทั้งเงื่อนไขในการว่าจ้างของเขายิ่งน่าหัวเราะมากขึ้นไปอีกเขาสามารถมาหรือไปได้ตามที่เขาต้องการ หลังจากรับเงินก้อนแรกเขาก็จากไปทันที สิ่งนี้ทำให้เสินไห่และเมืองหลงที่เป็นองครักษ์ผู้ภักดีของตระกูลหวังไม่พอใจอย่างยิ่งนี่ไม่ใช่การว่าจ้างผู้ฝึกยุทธอีกต่อไปแต่เป็นเหมือนการนำบัพบุรุษมาเลี้ยงดูภายในบ้านมากกว่า ดังนั้นพวกเขาจึงยืนกรานคัดค้านความคิดของหวังชงแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ไม่อาจเอาชนะความดื้อรั้นของนายน้อยพวกเขาได้ ทั้งคู่ต่างก็ไม่ได้คาดหวังว่าหลี่จูซินจะซ่อนตัวเอาไว้ตลอดหลายวันที่ผ่านมาโดยเฉพาะเมืองหลงเขาอยู่ใกล้ชิดกับหวังชงมาโดยตลอดแต่กลับไม่พบร่องรอยของหลี่จูซินแม้แต่นิดเดียว ตูมเช่นเดียวกับที่เสินไห่กำลังครุ่นคิดถึงเรื่องนี้สายลมพัดกรรโชกขึ้นมาจากด้านล่างเชิงเขามันทำให้ยากจะลืมตาขึ้นมองได้นักฆ่าหญิงจากหมู่เกาะตะวันออกพยายามใช้ท่าก้าวเงาพรายสร้างความสับสนขึ้นเพื่อจะผ่านหลี่จูซินไปยังหวังชงแต่นางก็ถูกสกัดเอาไว้อีกครั้ง การต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างทั้งสองคนกำลังจะปะทุขึ้นในไม่ช้า เมื่อมองไปยังหลี่จูซินเสินไห่ก็ต้องประหลาดใจมากความแข็งแกร่งที่หลี่จูซินแสดงออกมาในเวลานี้เหนือกว่าเขาสัมผัสได้ในตำหนักสี่สมุทร นายน้อยรู้มาตลอดว่าเขาจะอยู่คอยปกป้องข้าคิดว่าเขาหนีไปแล้วซะอีกเสินไห่โพล่งออกมาด้วยความตื่นตะลึงในเวลานี้เขาตระหนักได้แล้วว่านายน้อยของเขาคิดถูกมากเพียงใดเงิน 5,000 ตำลึงทองแม้ว่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่แต่มันก็เทียบไม่ได้กับชีวิตของพวกเขา และยิ่งความตายของนายน้อยมันน่ากลัวกว่าพวกเขามาก ถอยออกไปทุกคนถอยออกไปทันใดนั้นเสินไห่ก็ตระหนักขึ้นมาได้ว่าเขาควรจะทำเช่นไรเขารีบสั่งการให้พรรคพวกทั้งหมดถอยห่างออกมาหลี่จูซินและนักฆ่าหญิงจากหมู่เกาะตะวันออกต่างก็เป็นผู้ฝึกยุทธขั้นนักรบแท้จริงความแข็งแกร่งของทั้งสองคนเกินกว่าที่พวกเขาจะยุ่งเกี่ยวได้ คลื่นพลังที่กวาดออกมาราวกับใบมีดที่เฉือนลงบนผิวหนังของพวกเขา การต่อสู้ในระดับนี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะยื่นมือเข้ามาแทรกได้ทุกคนต่างถอยห่างออกไปด้วยความตื่นตระหนกเสินไห่และเมืองหลงเองก็ไม่เข้าไปในวงต่อสู้เช่นกันพวกเขาถอยห่างตามองครักษ์คนอื่นๆออกไปเช่นกัน นายน้อยระวังตัวด้วย มาทางนี้ก่อน เสินไห่และเมืองหลงพาคนงานและเหล่าองครักษ์คนอื่นๆล่าถอยออกไปในระยะปลอดภัยก่อนจะตะโกนไปทางหวังชง หวังชงพยักหน้ารับเบาๆแต่เขาไม่ได้ขยับออกจากจุดที่ยืนอยู่แต่อย่างใดด้วยความแข็งแกร่งและท่าก้าวเงาพรายพร้อมกับเคล็ดวิชาในการลอบสังหารของนักฆ่าหญิงจากหมู่เกาะตะวันออกนั้นมันไม่สำคัญเลยว่านางจะเผชิญหน้ากับบุคคลเดียวหรือเป็นกลุ่ม นางแสดงให้เห็นถึงสิ่งนี้ตั้งแต่ต้น หวังชงจับตาดูการต่อสู้ระหว่างนักรบแท้จริงทั้งสองคนตาไม่กระพริบต้นไม้รอบข้างไหวเอนไปตามคลื่นพลังจากการปะทะตลอดเวลา ก่อนหน้านี้เพื่อสร้างลานฝึกขึ้นหวังชงได้ให้คนอื่นๆขุดดินรอบๆจึงทำให้มีกองดินกระจายตัวอยู่รอบบริเวณแต่ในเวลานี้กองดินทั้งหมดได้กลายเป็นเพียงเศษฝุ่นปลิวว่อนอยู่ในอากาศจนทำให้แม้แต่หวังชงก็ไม่อาจมองเห็นการต่อสู้ได้ชัดเจนนัก ยังไงก็ตามจากประสบการณ์และสายตาที่เฉียบแหลมของเขาจากช่วงชีวิตที่แล้วมันก็ยังพอทำให้หวังชงมองเห็นเงาร่างของทั้งสองคนได้อยู่บ้าง มีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับคนผู้นี้แม้ว่าดวงตาของหวังชงจะไม่สามารถมองเห็นร่างของทั้งสองคนได้ชัดเจนนักก็ตามแต่เขาก็ยังสัมผัสได้ถึงกลิ่นไอที่แปรปรวนของนักฆ่าหญิงจากหมู่เกาะตะวันออกได้ ยิ่งกว่านั้นนางยังดูอ่อนแอกว่าครั้งก่อนมาก ผลกระทบของท่าก้าวเงาพรายเริ่มแสดงผลแล้วหรือ หวังชงคิด ท่าก้าวเงาพรายไม่ใช่เคล็ดท่าก้าวที่สมบูรณ์ยิ่งผู้ฝึกฝนมีความชำนาญในการใช้ท่าก้าวนี้มากเท่าไหร่มันยิ่งทำให้ส่งผลเสียต่อตนเองมากขึ้นเท่านั้นในท้ายที่สุดมันอาจทำให้ลมปราณแตกซ่านก็เป็นได้ บ่อยครั้งที่สมาคมผู้ฝึกยุทธต่างๆใช้เคล็ดวิชาประเภทนี้ในการควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกเขา ยังไงก็ตามจากความเข้าใจของหวังชงเขาเชื่อว่านางยังมีเวลาอีกไม่น้อยก่อนที่ผลข้างเคียงจากท่าก้าวเงาพรายจะแสดงผลลัพธ์ ยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนว่านักฆ่าหญิงจะได้รับบาดเจ็บภายในมาก่อนหน้านี้แต่นางพยายามที่จะปิดซ่อนมันเอาไว้ แปลกข้าจำไม่ได้เลยว่าอาลัวเจียและคนอื่นๆทำให้นางบาดเจ็บได้ หวังชงสับสน แม่นางมันถึงเวลาที่ต้องจบแล้ว แม้ว่ากระแสลมจะรุนแรงแต่เสียงของหลี่จูซิงยังคงฟังได้ชัดเจนและเมื่อเทียบกับนักฆ่าหญิงร่างของเขามองเห็นได้ชัดเจนกว่ามากนัก กลิ่นอายพลังที่เปล่งออกมาจากร่างกายของเขาดูราวกับขุนเขาตั้งตระหง่านไม่ต้องคำนึงถึงเคล็ดวิชาที่นักฆ่าหญิงจากหมู่เกาตะวันออกใช้ออกมาเพราะถึงยังไงเขาก็ไม่อนุญาตให้นางเข้าใกล้หวังชง ตอนที่132ย้อนกลับ หลี่จูซินจับนางไว้ ดวงตาของหวังชงเปล่งประกายระยิบขณะที่กล่าวออกมา หวังชงสังเกตเห็นความผิดปกติได้อย่างรวดเร็วแต่ก็ยังช้าไปก้าวหนึ่งนักฆ่าหญิงได้ใช้แรงปะทะจากดาบของหลี่จูซินเพื่อดีดตัวออกไปยังป่า จากนั้นนางก็วิ่งลับเข้าไปโดยไม่ได้หันหลังกลับมาหรือใช้ท่าก้าวเงาพราย เจ้าคิดว่าจะหนีไปได้งั้นหรือหลี่จูซินไล่ตามนางออกไปโดยไม่ลังเล ช้าก่อน หวังชงตะโกนขึ้นพร้อมกับยกมือเพื่อจะหยุดหลี่จูซินเอาไว้แต่ก่อนที่เขาจะได้กล่าวออกมาจนจบอีกฝ่ายก็หายลับเข้าไปในป่าติดตามนักฆ่าหญิงจากหมู่เกาะตะวันออกไปแล้ว เมื่อเขากล่าวจบทั้งสองคนก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือเพียงสายลมที่พัดโชยขึ้นมาจากเชิงเขา เร็ว หวังชงถอนมือที่ยื่นออกไปกลับช้าๆ แม้ว่านักฆ่าหญิงจากหมู่เกาะตะวันออกจะรวดเร็วมากก็ตามแต่หลี่จูซินเองก็มีความเร็วที่ไม่ได้ด้อยไปกว่านางเช่นกัน การหายตัวไปของทั้งสองคนทำให้ทั้งป่ากลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง นายน้อยเราจะทำยังไงกันดี เมืองหลงหันกลับมาหาหวังชงด้วยสัญชาตญาณหลี่จูซินยังไม่ได้จัดการกับนักฆ่าหญิงนั่นหมายความว่าพวกเขายังไม่พ้นจากอันตราย นายน้อยข้าขอโทษมันเป็นเพราะความประมาทของข้าจึงทำให้นางมาที่นี่ เสินไห่กล่าวออกมาด้วยความสำนึกผิดขณะที่ค้อมศีรษะลงต่ำ ความสนใจทั้งหมดของเขามุ่งเน้นมาที่นายน้อยเพื่อแจ้งข่าวดีเขาจึงไม่ได้ตระหนักเลยว่านักฆ่าหญิงจะติดตามเขามาที่นี่เช่นนี้ หวังชงโบกมือเบาๆ นี่ไม่ใช่ความผิดของเจ้านักฆ่าหญิงยังทำภารกิจของนางไม่ลุล่วงถึงจะไม่ได้สะกดรอยตามเจ้ามานางก็ยังหาวิธีอื่นตามมาได้อยู่ดีนอกจากว่าเราจะเลือกทิ้งหุบเขานี้แล้วกลับไปที่เมืองหลวงแต่มันก็ขึ้นกับเวลาเท่านั้นที่นางจะปรากฏตัวมาอีกครั้งเหตุผลที่ข้าจ้างหลี่จูซินจากตำหนักสี่สมุทรก็เพื่อรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้ นอกจากนี้นี่ไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องนี้ สิ่งที่เราต้องทำคือคำนึงถึงการจัดการของเราต่อจากนี้ ใบหน้าของหวังชงแสดงให้เห็นถึงความครุ่นคิดขณะที่เขากล่าวออกมา หลี่จูซินรวดเร็วเกินไปกว่าที่หวังชงจะห้ามไว้ได้ทันแม้ว่านักฆ่าหญิงจะไม่สามารถรับมือกับเขาได้ก็ตามแต่ด้วยสภาพภูมิประเทศโดยรอบที่ซับซ้อนท่าก้าวเงาพรายจะสร้างความได้เปรียบให้กับนางมาก ดังนั้นแม้แต่หลี่จูซินก็ยากที่จะจับตัวนางได้ นายน้อยทำไมเราไม่ออกไปจากที่นี่ตอนนี้ ที่นี่ไม่ปลอดภัย เมืองหลงกล่าว การปรากฏตัวของนักฆ่าหญิงทำให้เขาตกใจกลัวอย่างแท้จริงหากไม่มีอาลัวเจีย อาลัวโนดันและถาปากุ้ยหยวนก็ไม่มีใครรับมือกับนางได้ ด้วยความซับซ้อนของพื้นที่นางไม่จำเป็นต้องกังวลการโจมตีของพวกเขาเพียงแค่การเคลื่อนไหวง่ายๆนางก็สามารถหลบการโจมตีของพวกเขาและเข้าหาหวังชงได้ง่ายดาย ไม่ หวังชงปฏิเสธคำแนะนำทันที เราอยู่ห่างจากเส้นทางหลักมากเกินไปต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1-2 วันจึงจะหนีออกจากหุบเขาไปได้ยิ่งเรามัวแต่หนีเข้าไปในป่ามันยิ่งเป็นการเปิดโอกาสให้กับนางสังหารเรามากขึ้นเราจะอยู่ที่นี่ก่อนมันเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดตอนนี้ นอกจากนี้แล้วหากพวกเราหนีออกไปแล้วพวกเขาจะทำยังไง หวังชงกล่าวพลางชี้ไปที่คนงานซึ่งเสินไห่พามาจากตำหนักตระกูลหวังสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทำให้พวกเขาตกอยู่ในความหวาดกลัวโดยสมบูรณ์ เมื่อเห็นเช่นนั้นเสินไห่และเมืองหลงก็ขมวดคิ้วแน่น หวังชงกล่าวได้ถูกต้องหากพาพวกเขาไปด้วยจะทำให้ทั้งกลุ่มช้าลงในทางกลับกันหากเลือกที่จะทิ้งพวกเขาไว้ที่นี่ด้วยความขาดประสบการณ์พวกเขาจะตกอยู่ในอันตรายจากสัตว์ป่าได้ นอกจากนี้ด้วยเสบียงอาหารที่มีจำกัดเมื่ออาหารเหล่านี้หมดลงพวกเขาจำเป็นต้องเข้าไปในป่านั่นจะทำให้พวกเขาพลัดหลงได้ง่ายมันจึงไม่ต่างอะไรไปจากการฆ่าพวกเขา หากฮูยินรู้เรื่องนี้นางจะต้องโกรธมากแน่นอน แต่การพาพวกเขาไปด้วยก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเช่นกัน อยู่ที่นี่แหละ หวังชงกล่าวหลังจากครุ่นคิดชั่วครู่ หลี่จูซินไล่ตามนางออกไปหากเขาไม่พบนางจะได้กลับมาสมทบกับเราได้ง่ายในเวลานี้นี่เป็นทางออกที่ดีที่สุด มีอย่างอื่นอีกที่หวังชงไม่ได้กล่าวออกมา เรื่องนี้นักฆ่าหญิงจะต้องไม่ออกไปจากที่นี่ดังนั้นหวังชงจึงต้องอยู่ที่นี่ในฐานะเหยื่อต่อไป สิ่งที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาคือเส้นชีพจรวิญญาณที่มีค่ามากที่สุดตระกูล ขุมพลัง กลุ่มที่ยิ่งใหญ่นับไม่ถ้วนยินดีจะหลั่งเลือดเพื่อมัน หากเขาตัดสินใจที่จะละทิ้งเส้นชีพจรวิญญาณนี้เขาจะต้องหาวิธีที่จัดการกับนางให้ได้เสียก่อน ท่าก้าวของนางทำให้นางสามารถหลบสิ่งต่างๆได้ง่ายเสินไห่เมืองหลงตัดต้นไม้รอบบริเวณนี้ออกด้วยการลดปริมาณต้นไม้ออกไปจะทำให้ความสามารถของท่าก้าวเงาพรายของนางลดลงมาก หวังชงกล่าว ขอรับนายน้อย เสินไห่และเมืองหลงพยักหน้ารับนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำได้ในเวลานี้แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถรับมือกับนักฆ่าหญิงได้แต่การตัดต้นไม้ย่อมไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขา ตราบใดที่พวกเขารวมตัวกันอยู่บนพื้นที่โล่งมันจะทำให้พวกเขาเฝ้าระวังจากนักฆ่าหญิงได้อีกสักระยะ ทุกคนนายน้อยสั่งให้ตัดต้นไม้รอบๆออก เสินไห่และเมืองหลงหันกลับไปสั่งการคนงานและองครักษ์คนอื่นๆ ครั้งนี้เป็นภัยคุกคามถึงชีวิตของพวกเขาทั้งกลุ่มจึงหยิบจับเครื่องมือขึ้นมาทำงานอย่างแข็งขันทันที ในขณะที่คนอื่นๆกำลังปรับภูมิทัศน์โดยรอบอยู่ด้วยการตัดต้นไม้ออกนั้นหวังชงก็ไม่ได้อยู่เฉยแต่อย่างใด ข้าควรตรวจสอบพื้นที่รอบๆหวังชงคิดหวังชงรู้ดีว่าการตัดต้นไม้ออกไม่เพียงพอสำหรับหยุดนักฆ่าหญิงได้เขาจำเป็นต้องมองหาสิ่งอื่นดังนั้นเขาจึงเริ่มสำรวจรอบๆด้วยความระมัดระวัง เมื่อเห็นเชิงเขาด้านหนึ่งดวงตาของหวังชงก็เปล่งประกายขึ้นทันที ที่นี่แหละหวังชงเห็นต้นไม้เตี้ยๆตรงเชิงเขาซึ่งมีผลอยู่เต็มต้นเขายื่นมือออกไปเพื่อเด็ดผลไม้มาหลายลูกก่อนจะทุบให้แหลกจากนั้นเขาก็ขยำบนฝ่ามือก่อนจะกลับไปยังยอดเขา เฮ้ไม่นานหลังจากที่หวังชงกลับมาถึงยอดเขาเสียงโห่ร้องด้วยความยินดีก็ดังขึ้น ท่านหลี่กลับมาแล้วท่านหลี่กลับมาแล้วหลี่จูซินยอดเยี่ยมมากทั้งกลุ่มโห่ร้องออกมาด้วยความยินดีแม้แต่เสินไห่และเมืองหลงก็ยังถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกตราบใดที่หลี่จูซินอยู่ที่นี่พวกเขาทั้งหมดก็จะปลอดภัย เมื่อได้เห็นความแข็งแกร่งของหลี่จูซินทุกคนก็ต่างมั่นใจในตัวเขามาก ท่านหลี่ท่านจับนักฆ่าหญิงได้ไหมเสินไห่ก้าวออกไปข้างหน้าพลางกล่าวถามออกมา เดี๋ยวก่อนในขณะที่คนอื่นๆกำลังดีใจอยู่นั้นมีเพียงหวังชงคนเดียวที่ขมวดคิ้วแน่นเขาสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติไป พี่ฮีเสียงหัวเราะเบาๆของผู้หญิงดังขึ้นพร้อมกับคำกล่าวที่เต็มไปด้วยความเย้ยหยัน น่าเสียดายที่ข้าไม่ใช่ท่านหลี่ของพวกเจ้าจากช่องว่างระหว่างต้นไม้ร่างของคนผู้หนึ่งก็ก้าวออกมาคนผู้นี้แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีดำขลับใบหน้าปิดบังไว้ด้วยหน้ากากในมือถือดาบยาวรูปร่างผอมเพรียวและน่าหลงใหลแต่ในเวลานี้ในสายตาของทุกๆคนกลับมองเห็นราวกับมัจจุราช ปุ๊บโดยไม่ลังเลนักฆ่าหญิงจากหมู่เกาะตะวันออกก็พุ่งเข้าหาเสินไห่ด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ เสินไห่ระวังท่านเสินระวังเมื่อเห็นภาพนี้ความหวาดกลัวก็ปกคลุมความคิดของทุกคนทันที ปุ๊บเมืองหลงและองครักษ์คนอื่นๆชักดาบออกมาพร้อมกับจะพุ่งออกไปอย่างไม่ลังเลอย่างไรก็ตามกลับมีบางคนที่ตอบสนองเร็วกว่าพวกเขา เกือบทันทีที่นักฆ่าหญิงพุ่งเข้าหาเสินไห่นั้นหวังชงก็ตระหนักได้ถึงความผิดปกติก่อนที่คนอื่นๆจะตอบสนองได้ทันเขาก็ใช้เพลงดาบฟาดฟันทะลวงเดี่ยวออกไปก่อนแล้ว ความเร็วของเพลงดาบฟาดฟันทะลวงเดี่ยวไม่ได้ด้อยไปกว่าเคล็ดวิชาความเร็วอื่นๆแต่อย่างใด ตูมแม้ว่าหวังชงจะออกตัวได้ช้ากว่านักฆ่าหญิงที่รวดเร็วราวกับสายฟ้าก็ตามแต่ปลายดาบของเขาก็มาถึงด้านหน้าของนางก่อนที่นางจะสังหารเสินไห่ เค้งฉากที่เกิดขึ้นในตำหนักตระกูลหวังเมื่อครึ่งเดือนที่แล้วเกิดขึ้นอีกครั้ง ไม่มีอาวุธใดจะต้านทานดาบเหล็กวู่จือได้ เจ้าต้องตายนักฆ่าหญิงจากหมู่เกาะตะวันออกหรี่ตาลงพริบตานั้นนางดูราวกับพยัคฆ์ร้ายที่กำลังจ้องมองไปยังเหยื่อจิตสังหารระเบิดออกมาจากร่างของนางอย่างรุนแรง ปึกพริบตาที่จิตสังหารพวยพุ่งออกมาจากร่างกายของนางนางก็ได้ใช้ดาบที่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งแทงไปยังหวังชงทันทีขณะเดียวกันนั้นมืออีกข้างของนางก็คว้าไปที่มีดสั้นข้างเอวเตรียมเอาไว้สำหรับกันไม่ให้หวังชงหลบจากการโจมตีครั้งแรกของนางได้ นักฆ่าหญิงคนนี้ไม่ได้มีเพียงความรวดเร็วเท่านั้นแต่พลังของนางก็สามารถสร้างแรงกดดันให้กับทุกคนโดยรอบได้ ฟุบทว่าการโจมตีของนางที่สกัดซึ่งทางออกสำหรับหวังชงเอาไว้กลับพลาดเป้าในเวลานั้นหวังชงได้กระโจนขึ้นไปในอากาศพริบตาต่อมาเสียงกรีดร้องของนักฆ่าหญิงก็ดังขึ้น นางได้รับบาดเจ็บอย่างไม่น่าเชื่อนักฆ่าหญิงแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่านางจะได้รับบาดเจ็บเช่นนี้อีกทั้งคนที่สร้างบาดแผลให้กับนางได้ยังเป็นเพียงคนที่อ่อนแอกว่านางมากอีกด้วย นางไม่เคยเห็นเพลงดาบเช่นนี้มาก่อนเพลงดาบของหวังชงเหนือกว่าของนางมาก ข้าจะฆ่าเจ้าความอัปยศและความดุดันฉายอยู่บนใบหน้าของนักฆ่าหญิงนางไม่คิดที่จะปล่อยเหยื่อของนางอีกต่อไปลมปราณมหาศาลระเบิดออกมาจากร่างของนางในเวลานั้น ปกป้องนายน้อย หยุดนาง ไม่ว่ายังไงอย่าให้นางเข้าใกล้นายน้อยได้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นในชั่วพริบตาทันทีที่เสินไห่โจมตีเข้าหานักฆ่าหญิงคนอื่นๆก็ตามเขาไปทันที พวกเขาทั้งหมดโจมตีออกไปด้วยพลังทั้งหมดที่มี ระวังด้วย นางได้รับบาดเจ็บแล้ว หวังชงตะโกนลั่น แม้ว่าข้าจะได้รับบาดเจ็บข้าก็ฆ่าเจ้าได้ นักฆ่าหญิงจากหมู่เกาะตะวันออกคำรามลั่นพริบตานั้นเสินไห่และคนอื่นๆก็ถูกผลักออกมาด้วยพลังลมปราณของนางทันที จากนั้นนักฆ่าหญิงก็พุ่งเข้าหาหวังชงอย่างไม่ลังเล หากเจ้าต้องการฆ่าข้าก็ตามมา หวังชงตะโกนขึ้นพร้อมกับใช้เพลงดาบฟาดฟันทะลวงเดี่ยวออกไปด้านข้างในเวลานั้นนักฆ่าหญิงก็ไล่ตามด้านหลังของเขาไปอย่างใกล้ชิด แต่ในครั้งนี้แม้แต่เสินไห่และเมืองหลงก็ตระหนักว่านางได้รับบาดเจ็บซึ่งความรวดเร็วของนางลดลงมากกว่าเดิม เมื่อยิ่งพวกเขาจ้องมองไปที่นางมันก็ยิ่งทำให้พวกเขามั่นใจความเร็วของนางลดลง หลี่จูซินทำให้นางบาดเจ็บงั้นหรือ ความคิดนี้พวยพุ่งขึ้นมาในศีรษะของทุกๆคนแม้ว่าหลี่จูซินจะปล่อยให้นางรอดมาได้แต่เขาก็ยังทำให้นางได้รับบาดเจ็บ ความแข็งแกร่งในเวลานี้ของนางลดลงไปมากไม่เช่นนั้นแล้วด้วยความต่างชั้นของพลังคงไม่สามารถต้านทานนางไว้ได้เช่นนี้ รับฟังได้ที่ช่อง Bang bang